ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ คุณยายมา หาผ้ามือสองคุณยายติดผ้ามาด้วยค่ะคุณยายทำคลิปอยู่ที่พักนะคะ สวยงามมากค่ะ 1,650 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะผ้าสามตะกอค่ะความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรนะคะราคามาตรฐานของคุณ ความยาวมาตรฐานค่ะราคาก็ มีที่นี่ที่เดียวค่ะราคาหลุดจำนำนะคะราคา สวยงามมากค่ะ 1,650 บาทค่ะ ค่ะเป็นราคาพิเศษแล้วค่ะ 1,650 บาทค่ะ แม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ในราคาหลุดจำนำค่ะ นี่ก็ปากกาต๊อกนะคะสวยงามมากค่ะเป็นสีฟ้าครามค่ะ โดดเด่นมากค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะในราคาพิเศษค่ะราคา แถมแหลกแจกลูกค้าต้อนรับปีใหม่ค่ะ 1,650 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่เข้าชมนะคะยินดีต้อนรับค่ะ ค่ะราคา 1,650 บาทราคาแถมแหลกแจกลูกค้าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ค่ะทักคุณแม่มาได้นะคะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะ ค่ะท่านไหนยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันกับคุณแม่นะคะ add ไลน์เข้ามานะคะ ค่ะให้ add ไลน์เข้ามาค่ะ add ไลน์เข้ามานะคะคุณแม่ก็เพิ่มเพื่อนค่ะ แม่เพิ่มเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันแล้วคุณแม่ส่งภาพผ้าให้ดูไทม์ไลน์ได้ค่ะ ลายขอเจ้าค่ะสีม่วงชมพูนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่ได้ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะในราคาแถมแหลกแจกลูกค้าต้อนรับปีใหม่ 1,650 บาทจ้า ท่านไหนยังไม่ได้ลายขอเจ้านะคะ ค่ะมองมาทางคุณแม่บวรลักษณ์ขายผ้าไหมค่ะแม่บวรลักษณ์ขายผ้าไหมไป สวยสุรินทร์นะคะ เอาไป ฝากคุณยายคุณย่าของเรานะคะกลับบ้านนี้ค่ะหาผ้าไหมสวยๆ ค่ะมองมาทางคุณแม่บวรลักษณ์ขายผ้าไหมสวยๆค่ะ ค่ะ คุณแม่รีวิวผ้าไหมสวยๆอยู่นี่ค่ะ มองมาทางคุณแม่เลยค่ะ เอาไปฝากคุณยายคุณย่าของเราคุณทวดของเรานะคะ ผ้าไหมสวยสุรินทร์ค่ะผ้าสามตะกอค่ะในราคาแถมแหลกแจกลูกค้าต้อนรับปีใหม่ 1,650 บาทค่ะผ้าสามตะกอความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ค่ะ 1,650 บาทค่ะ ในราคาแถมแหลกแจกลูกค้าต้อนรับปีใหม่ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ อยากได้ผ้าไหมสวยๆมองมาทางคุณแม่บวรลักษณ์ ผ้าไหมสวยสุรินทร์นะคะ ผ้าสามตะกอความยาว2 เมตรกว้าง1 เมตรมาตรฐานของผืนผ้าค่ะคนอ้วนคนจ่อยคนผอมใส่ได้ค่ะ แดง ค่ะแดงสดใสนะคะต้อนรับปีใหม่ค่ะใส่สีแดงสดใสนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะราคา 1,650 บาทเป็นราคาแถมแหลกแจกลูกค้าต้อนรับปีใหม่ค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อคุณยายอย่าเพิ่งหมุนขึ้นหนีจากคุณยายนะคะรักคุณยายนานๆค่ะคุณยายมีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยอยู่ประจำนะคะ ค่ะ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันกับผ้าไหมมือสองค่ะ ค่ะคุณยายมีผ้าสีดำค่ะ 750 บาทนะคะราคาแถมแหลกแจกลูกค้าต้อนรับปีใหม่ค่ะ750 บาทค่ะเป็นสีดำล้วนนะคะ ค่ะ ชุดนี้ในมือของคุณยายนี้มีอยู่4 เม็ดค่ะถ้าลูกค้าคนไหนจะเอา2 เม็ดคุณยายก็ตัดออกให้ถ้าคนไหนจะเอา4 เม็ดคุณยายยกชุดให้เลยค่ะ เป็นไหมเปลือกนะคะ ไหมบ้านนะคะ ไหมบ้านเนี่ยค่ะ มองเห็นขี้ไหมเลยค่ะ เป็นไหมบ้านมองเห็นขี้ไหมเลยนะคะ ราคา750 บาท ราคาแถมลูกค้า ค่ะ แถมแหลกแกกลูกค้าต้อนรับปีใหม่ค่ะ750 บาทต่อชิ้นหนึ่งนะคะ ชิ้นหนึ่งจะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะ ลูกค้าฟังคุณยายบรรยายเข้าใจนะคะ ชิ้นหนึ่งมีอยู่2 เม็ดนะคะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะ จากผ้าที่คุณยายถืออยู่นี้มันจะมีอยู่ที่รวมกัน4 เม็ดนะคะ2 เม็ดต่อ750 บาทนะคะ ค่ะฟังคุณยายบรรยายนะคะ2 เม็ดต่อ750 บาทค่ะผ้าชุดนี้อยู่ที่ 1,000 ค่ะ 1,500 บาทนะคะ ค่ะชุดนี้ในมือคุณยายค่ะ มันจะมีอยู่4 เม็ดค่ะ ค่ะบางท่านก็ไม่เข้าใจค่ะนึกว่าแต่ชิ้นนี้750ไม่ใช่นะคะ ชิ้นนี้มีอยู่ที่4 เม็ดนะคะ เป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ4 เม็ดค่ะ เป็นไหมบ้านค่ะ ไหมเปลือกไหมบ้านไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ ราคาอยู่ที่2 เม็ด750 บาทค่ะ ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ2 เม็ดค่ะ ตัดเสื้อตัวหนึ่งถ้าต้องถึง2 เม็ดถึงตัดได้นะคะ750 บาทราคาแถมแหลกแจกลูกค้าต้อนรับปีใหม่เป็นสีเทามุกนะคะ สีนี้สีเทามุกนะคะ ไหมเปลือกไหมบ้านค่ะ นุ่มนวลมากค่ะ ไหมบ้านนี่ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะ คุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณยายมาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านบุญรักษาพาคุ้มครองค่ะ ปิดเครื่องเลยจ้า ปิดเลยจ้า